เราทุกคนช่วยโลกใบนี้ได้เพียงคุณแยกขยะก่อนทิ้ง หรือทิ้งกับ ยูเทิร์น แพลตฟอร์ม ที่ จี ซี นำมาสนับสนุนให้พื้นที่สวนสาธารณะ ห้าสิบ สุข สวนสาธารณะที่ต่อยอดจากแนวคิดโครงการปลูกต้นไม้ล้านต้น และนโยบายสวน สิบห้า นาที
เป็นโครงการที่ดีมากนะครับสวน ห้าสิบ สุขเนี่ยนะครับมีชุมชนรอบๆจำนวนมากที่จะมีทั้งฝั่งครอบครัวเองแล้วก็ทางสัตว์เลี้ยงต่างมาใช้บริการได้นะฮะแต่เราก็มองว่าอาจจะเป็นที่จะไม่มีปัญหาขยะที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับก็เลยเอา ยูเทิร์น แพลตฟอร์มนะฮะเข้ามาใช้นะครับอันนี้ก็ช่วยตั้งแต่จุดคัดแยกนะฮะแล้วก็มีการขนส่งเข้าระบบนะครับอันนี้ก็จะเข้าโรงงานไปผลิตเป็นสินค้าออกมาใหม่นะฮะก็จะลดการใช้ปริมาณตัววัตถุดิบต่างๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราอยากให้ของใช้นะกลับมาอยู่ที่ชุมชนนะฮะไม่ว่าในสวนนี้เองหรือว่าพื้นที่อื่นด้วยนะฮะที่ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับก็ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับการแยกขยะเนี่ยเราทำได้จากพวกเราทุกคนนะฮะต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยเราใช้ของอยู่แล้วทุกวันนะฮะถ้าเราสามารถช่วยกันลดตั้งแต่พวกเราเองเนี่ยเราถึงเรียกว่า ยูเทิร์น นะครับเพราะเราอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะฮะก็จะทำให้ปริมาณตั้งแต่ต้นทางเนี่ยลดลงนะครับเราก็จะไม่มีขยะเราเรียกของใช้แล้วนะฮะเราก็สามารถกลับมาใช้ใหม่นะฮะก็จะช่วยลดปัญหาขยะในทั้งพื้นนี้ให้เราในกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ
นอกจากนี้ จี ซี ยังสนับสนุนอิฐบล็อกทางเดินรูปเท้าสุนัขสำหรับน้องๆสัตว์เลี้ยง วัสดุนี้ทำมาจากถุงวิบวับหรือซองขนมต่างๆที่มีพลาสติกหลายชนิด นำมาอัพไซเคิลเป็นการลดพลาสติกใช้แล้วสู่หลุมฝังกลบ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัม ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเทียบเท่าต้นไม้ใหญ่ สิบสี่ ต้น สวน ห้าสิบ สุขเกิดจากความร่วมมือกันของบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัทอิชิตันกรุ๊ปจำกัดมหาชน กรุงเทพมหานคร สำนักงานเขตคลองเตย การทางพิเศษแห่งประเทศไทย ร่วมกันปรับปรุงพื้นที่ในเขตทางพิเศษเฉลิมมหานคร บริเวณซอยสุขุมวิท ห้าสิบ ให้เป็นสวนสาธารณะ สวน ห้าสิบ สุขเพิ่มพื้นที่สีเขียว ช่วยบรรเทาสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
อิชิตันหรือผมส่วนตัวเองก็ขอเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆนะครับก็หวังว่าตรงนี้จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนแถวนี้นะครับขอขอให้ทุกคนช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆนะครับ กรุงเทพมหานครหรือประเทศไทยจะได้น่าอยู่ขึ้นครับเพื่อตัวเองครับ
สวน ห้าสิบ สุขเปิดให้ทุกคนมาสร้างสุข มีสุขภาพและคุณภาพชีวิตดีๆ ตั้งแต่วันนี้ ชวนเพื่อนชวนครอบครัว ชวนน้องๆสัตว์เลี้ยง มาทำกิจกรรมดีๆ และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมใหม่ไร้ขยะกับ จี ซี ยูเทิร์น แพลตฟอร์ม ที่ร่วมกับบริษัทอิชิตันกรุ๊ปจำกัดมหาชน จัดทำระบบบริหารจัดการขยะแบบ Closed Loop เพื่อให้ชุมชนเห็นประโยชน์ของการหมุนเวียนทรัพยากร ผ่านการมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี เพื่อนำกลับเข้าสู่ Circular Economy หมุนเวียนนำขยะกลับมาสร้างคุณค่าใหม่ และยังเป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน